ค่ะสวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ EP ที่ 12 นะคะพี่ๆวันนี้นะน้องมีพระเครื่องพระบ้านราคาแบ่งปันนะคะพี่ๆฝากพี่ๆกันนะคะ เปิดอยู่ที่ 300 บาททุกรายการนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วไทยให้นะคะ ค่าจะส่งบวกเพิ่ม 50 บาท พี่ๆจะปิดกี่รายการก็ได้ สามารถแจ้งน้องเข้ามาได้เลยนะคะ สนใจรายการไหน ชอบรายการไหนนะคะ สามารถแอดไลน์หรือโทรเบอร์เข้ามาได้เลยนะคะ ที่ช่องทางการติดต่อของน้องนะคะพี่ยังคงเบอร์เดิมและไลน์เดิมนะคะ เบอร์โทร 0989275663 นะคะ เบอร์โทรนี้เบอร์เดียวเท่านั้นนะคะ น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ด้วยค่ะ ผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยด้วยเช่นกันนะคะพี่ๆยินดีให้บริการพี่ๆทุกๆท่านนะคะจัดส่งทุกวันทางไปรษณีย์ไทยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาค่ะพี่ค่ะเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ 300 บาทค่ะพี่ๆสนใจถูกใจรีบเลยค่ะ รายการนี้จะเป็นพระสมเด็จวังหน้านะคะ เนื้อเปียกทองนะคะพี่องค์สวยแบบนี้เลยค่ะ ราคา 300 บาทบวกเพิ่มค่าจะส่งปลายทาง 50 บาทนะคะ ขออนุญาตซูมนิดนึงนะคะพี่ๆนี่เลยค่ะ องค์นี้สวยงามกันเลยทีเดียวนะคะ รับชมแล้วชอบรับชมแล้วใช่สนใจถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะคะ รายการนี้รายการที่ 1 EP นี้เป็น EP ที่ 12 ค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่ 2 ค่ะพี่ๆรายการนี้จะเป็นพระสังฆจายนะคะ ของหลวงปู่โตะวัดประดูชิมพี่นะคะพี่วันนี้มาจากโปรโมชั่น 300 บาทบวกปลายทาง 50 บาทค่ะ รายการนี้รายการที่ 2 นะคะ พระสังฆจายหลวงปู่โตะนะคะ ต่อไปค่ะรายการที่ 3 ค่ะพี่ๆรายการนี้นะคะ ก็จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะ เนื้อผงนะอยู่ในตลับแบบนี้เลย สามารถสวมใส่ใช้งานได้เลยเช่นกันค่ะ หรือจะเช่าบูชาเป็นของฝากของขวัญได้เช่นกันค่ะพี่ๆรายการนี้รายการที่ 3 นะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆรายการที่ 4 นะคะ รายการที่ 4 เป็นเหรียญหลวงปู่โตนะคะ วัดประดูฉิมพีค่ะ อยู่ในเลี่ยมเลนแบบนี้เลยหลังพัดยศนะคะพี่ๆปี 2518 นะคะ เนื้อทองแดงนะคะสวมใส่ใช้งานได้เลยค่ะพี่ๆเก่านิดนึงนะคะ ขอคนรับได้ขอคนรับจริงนะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่ 4 EP นี้เป็น EP ที่ 12 นะคะ โทรเบอร์เข้ามาแจ้งน้องด้วยนะว่าเป็น EP ที่เท่าไหร่แล้วก็รายการที่เท่าไหร่นะคะ ต่อไปค่ะรายการที่ 5 นะคะ ก็จะเป็นเหรียญเสมานะคะ เหรียญเสมาหลวงพ่อทวดวัดช้างให้เหยียบน้ำทะเลจืดนะคะพี่ๆพิมพ์ผ่าปากนะสวยงามเลย ด้านหลังนะคะ เป็นท่านพระอาจารย์ทิมนะคะ เป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ ท่านพระอาจารย์ทิมนะคะกรอบเก่าเหรียญเก่าแบบนี้นะคะ พระเครื่องพระบ้านราคาวัดใจ 300 บาท ทุกรายการนะคะสำหรับ EP นี้ค่ะพี่ๆรายการนี้รายการที่ 5 นะคะ ต่อไปค่ะรายการที่ 6 นะคะ รายการนี้รายการที่ 6 ค่ะพี่ๆก็จะเป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ พิมพ์หลังเตารีดนะคะพี่ๆหลังตัวหนังสือนะคะ เนื้อเปียกทอง องค์สวยองค์คม องค์ชัดแบบนี้เลยค่ะ แอดไลน์เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้นะคะ กับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์นะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่ 6 ค่ะต่อไปค่ะ รายการที่ 7 นะคะ ก็จะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงหลวงพ่อฉุยนะคะพี่ๆปี 2469 เนื้อทองแดงนะคะเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะพี่ๆขอบตัดประมาณนี้เลยค่ะแอดไลน์เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมแล้วรบกวนแจ้งน้องนิดนึงนะคะว่าปิดหรือผ่านนะคะพี่ๆอาจจะมีพี่ๆบางท่านนะคะที่โทรเบอร์เข้ามานะคะพร้อมปิดเลยก็มีนะคะพี่ๆจะได้ไม่เสียสิทธิ์พี่ๆท่านอื่นนะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่7ค่ะต่อไปค่ะรายการที่8นะคะก็จะเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์บัวข้างค่ะพี่ๆองค์นี้สวยเลยนะคะเปิดโลกหลวงปู่ดูนะคะพี่ๆปี2520นะคะเนื้ออัปปาก้านะคะอยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะคะพี่ๆเช่าบูชาได้เป็นของฝากของขวัญได้ทุกเทศกาลทุกโอกาสนะคะพี่ๆสำหรับพระเครื่องพระบ้านนะคะรายการนี้รายการที่8ค่ะต่อไปรายการที่9ค่ะพี่ๆรายการนี้นะคะก็จะเป็นพระกิ่งนะคะของหลวงปู่แสนนะคะพระกิ่งหลวงปู่แสนนะคะเป็นกิ่งปาวเลสนะคะงานเลี่ยมกันน้ำกรอบทองนะคะอาจจะผ่านการใช้งานมาบ้างแล้วนะคะหลวงปู่แสนวัดบ้านหนองจิกนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะรายการที่9ค่ะต่อไปค่ะรายการที่10นะคะ รายการที่10เป็นแหวนทอง 18K นะคะพี่ๆสวยงามเลยหัวทับทิมสีเขียวแบบนี้ล้อมเพชรด้านข้างนะคะสามารถสวมใส่ใช้งานได้เลยนะคะแหวนทอง 18K รายการนี้รายการที่10ค่ะแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ๆแคปรูปภาพส่งเข้ามาได้เลยหรือจะแจ้งเป็นรายการก็ได้เช่นกันนะคะถ้าหากแจ้งเป็นรายการรบกวนแจ้งเป็นรายการและ EP ให้ทราบนิดหนึ่งนะคะพี่ๆต่อไปค่ะรายการที่12นะคะก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะคะพี่ๆค่ะเป็นเนื้อทองแดงนะสวยงามเลยมาพร้อมเลี่ยมพลาสติกนะคะกันน้ำแล้วก็ด้านขอบนี้นะคะเป็นงานยิงเลเซอร์ทั้งหมดนะคะพี่ๆไม่หลุดไม่ลอกง่ายสามารถสวมใส่ได้แบบยาวๆเลยนะคะเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงปี2467เนื้อทองแดงค่ะถ้าหากน้องให้รับชมภาพไม่ชัดหรือฟังไม่ทันยังไงก็ขออภัยด้วยค่ะพี่ๆรายการนี้รายการที่11นะคะต่อไปค่ะรายการที่12นะคะรายการนี้รายการที่12ค่ะพี่ๆเป็นพระกิ่งเปาเลศนะคะพี่ๆค่ะสวยงามเลยนะคะใต้ฐานมีลงจานแบบนี้มีอุดกิ่งนะคะตามนี้เลยนะคะรับรองเลยว่าสวยตรงปกถูกใจทุกรายการแน่นอนค่ะพี่ๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ด้วยค่ะรายการนี้รายการที่12นะคะต่อไปค่ะรายการที่13นะคะก็จะเป็นเขี้ยวเสือแกะหลวงพ่อปานนะคะพี่ๆสวยงามเลยนะคะมาพร้อมตลับแบบนี้นะคะด้านในมีตะกรุดนะคะผ้ายันนะคะพี่ๆตามนี้เลยค่ะสวยตรงปกแน่นอนค่ะพี่ๆพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานได้เลยนะคะมาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบแบบนี้นะคะพี่ๆช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์นะคะก็ขอขอบพระคุณนะคะพี่ๆ FC ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยค่ะพี่คะ รายการต่อไปค่ะรายการที่14นะคะก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะพี่ๆเป็นเนื้อกระไหลเงินนะคะสวยงามเลยปี2466มาพร้อมเลี่ยมพร้อมตลับแบบนี้เลยค่ะพี่ๆสวมใส่ใช้งานได้เลยนะคะรายการนี้นะคะรายการที่14เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะต่อไปค่ะรายการที่15นะคะรายการนี้จะเป็นพระสมเด็จนะคะพระสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ๆพิมพ์ใหญ่นะมาพร้อมกรอบแบบนี้องค์สวยๆแบบนี้เลยเนื้อผงนะคะพี่ๆอาจจะมี ลั่นมีล้าวมีลานนะคะแต่ว่าไม่แตกไม่หักนะคะก็ยังคงใช้งานได้นะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่15ค่ะพี่ๆต่อไปค่ะรายการที่16นะคะรายการนี้จะเป็นพระกิ่งเปาวเลศนะคะของหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะคะพี่ๆองค์นี้สวยเลยเป็นฐานทองนะพี่ๆนะสวยงามนะคะพี่ๆสวยงามแบบนี้เลยค่ะแอดไลน์เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้นะรายการนี้รายการที่16ค่ะพี่ๆต่อไปนะคะรายการที่17นะคะ EP นี้เป็น EP ที่12นะคะพี่ๆโทรเบอร์เข้ามาแจ้งน้องได้เลยว่าชอบรายการไหนชอบ EP ไหนนะคะสนใจรายการไหนก็แจ้งเข้ามาได้เลยแจ้งเป็น EP และรายการให้ทราบได้เลยนะคะพี่ๆสะดวกโอนพร้อมโอนจัดส่งฟรีปลายทางบวกเพิ่ม50บาทพี่ๆจะปิดกี่รายการก็ได้ค่ะรายการนี้รายการที่17นะคะก็จะเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าอยู่ในเลี่ยมตะกั่วแบบนี้เลยองค์เก่าองค์สวยแบบนี้ค่ะพระเครื่องพระบ้านราคาวัดใจถูกใจแอดไลน์โทรเบอร์เข้ามาได้ค่ะรายการต่อไปค่ะรายการที่18นะคะรายการที่18เป็นเหรียญหลวงปู่ดุลนะคะพี่ๆหลวงปู่ดุลรุ่นกายทิพย์เนื้อทองแดงค่ะพี่ๆด้านหลังประมาณนี้เลยเป็นงานเลี่ยมอาจจะสะท้อนแสงนิดนึงนะคะถ้าหากน้องให้รับชมภาพไม่ชัดนะคะขออภัยด้วยนะพี่ๆแอดไลน์เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้เลยค่ะรายการนี้รายการที่18นะคะพี่ๆเหรียญหลวงปู่ดุลรุ่นกายทิพย์นะคะเนื้อทองแดงอยู่ในเลี่ยมกันน้ำแบบนี้พร้อมกรอบพร้อมใช้งานค่ะรายการต่อไปค่ะรายการที่19นะคะรายการที่19ค่ะพี่ๆเป็นเหรียญเปียกทองนะคะเสมานะคะหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เหยียบน้ำทะเลจืดนะคะสวยงามเลยเหรียญหลวงปู่ทวดเนื้อเปียกทองพิมพ์ผ่าปากนะคะด้านหลังก็จะเป็นท่านพระอาจารย์ทิมนะคะเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะคะปี08นะพี่ๆสวยงามนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่19ค่ะต่อไปค่ะรายการที่20นะคะรายการที่20เป็นพระกิ่งเปาวเลศนะคะเนื้อเปียกทองนะพี่ๆอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยปิดรายการนี้นะคะบอกเลยว่าสุดคุ้มสุดพิเศษจริงๆนะคะได้เนื้อเปียกทองไปไม่พอนะคะแล้วก็ได้เป็นงานเลี่ยมกันน้ำด้วยค่ะพี่ๆบวกค่าจัดส่งปลายทาง50บาทนี้ยังถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะรายการนี้รายการที่20ค่ะพี่ๆ รายการต่อไปค่ะรายการที่ 21 นะคะ รายการนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงปู่สุขวัดโพไซทองนะคะ เนื้อองค์เก่าแบบนี้เลยค่ะพี่ๆรูปหล่อหลวงปู่สุขวัดโพไซทองนะคะ ใต้ฐานประมาณนี้ก็เลยนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่ 21 ต่อไปค่ะรายการที่ 22 นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ จัดโปรโมชั่นให้ในราคา 300 บาทบวกเพิ่มค่าจัดส่งปลายทาง 50 บาทนะคะ รายการนี้รายการที่ 22 ค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่ 23 นะคะ ก็จะเป็นจอบนะคะพี่ๆจอบหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน อยู่ในเลี่ยมในตลับแบบนี้เลยค่ะพี่ๆสวมใส่ใช้งานได้เลย หรือถ้าหากไม่ชอบกรอบนะคะ อยากเปลี่ยนนะคะเช่าบูชาไปแกะออกได้นะพี่ๆแต่ต้องระวังนิดหนึ่งนะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่ 23 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 24 นะคะ รายการนี้จะเป็นพระกิ่งหลวงปู่ดูวัดสแกปลุกเสกนะคะพี่ๆองค์นี้เลย พระกิ่งหลวงปู่ดูนะคะ ใต้ฐานจะเป็นสมเด็จเหนือพระพรหมแบบนี้นะคะพี่ๆขาองค์นี้สวยงามมากๆนะคะ ขอคนที่รับได้ ขอคนที่รับจริงนะคะ น้องจะส่งให้ทุกวันทางไปรษณีย์ไทย งดต่องดจองงดปิดเล่นทุกกรณีนะคะพี่ๆน้องจะส่งให้ทุกวันทางไปรษณีย์ไทยนะเขย่ามีเสียงกิ่งนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะ รายการนี้รายการที่ 24 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 25 นะคะ ก็จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ๆมาพร้อมกรอบทองไมคอนแบบนี้เลย องค์นี้จัดมาแบบสวยๆก็เลยค่ะพี่ๆเนื้อผงนะคะ สมเด็จวัดระฆังค่ะพี่ๆขามาพร้อมกรอบทองไมคอนนะคะ รายการนี้รายการที่ 25 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 26 นะคะ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ ปี 2503 เนื้อทองแดงอยู่ในเลี่ยมนะคะพี่ๆเลี่ยมกันน้ำพร้อมกรอบพร้อมใช้งานแบบนี้เลย รายการนี้รายการที่ 26 นะคะ ต่อไปรายการที่ 27 นะคะพี่ขารายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดหมื่นยันนะคะพี่ๆเนื้อเปียกทองลงยามาพร้อมกรอบแบบนี้เลยสามารถสวมใส่ใช้งานได้เลยนะคะ ช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์นะคะ ก็ขอขอบพระคุณค่ะพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะ น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องเพื่อเป็นกำลังใจด้วย แล้วก็เพื่อที่พี่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปกันด้วยเช่นกันค่ะพี่ๆรายการนี้รายการที่ 27 นะคะ ต่อไปรายการที่ 28 ค่ะ รายการนี้จะเป็นพระปิดตานะคะพี่ๆเนื้อตะกั่วนะคะของหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ ด้านหลังมีลงจานนะมาพร้อมกรอบทองลงยาแบบนี้เลย องค์นี้สวยนะคะพี่ๆเก่านะคะ ขอคนรับได้ ขอคนรับจริงนะคะพี่ๆน้องจะส่งให้นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ 29 นะคะ รายการนี้จะเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆวัดโคสิตารามนะคะ องค์นี้สวยงามมากๆเลยเป็นภาพถ่ายแล้วก็มาพร้อมเลี่ยมกันน้ำนะคะพี่ๆด้านในเป็นเลี่ยมกระจกแล้วก็ด้านนอกจะเป็นงานเลี่ยมกันน้ำพร้อมกรอบแบบนี้เลยด้านหลังติดผ้ายันไปด้วยนะคะพี่ๆเปิดราคาแบ่งปัน300บาทบวกค่าจัดส่งปลายทาง50บาทค่าจัดส่งปลายทาง50บาทพี่ๆจะปิดกี่รายการก็ได้นะคะสามารถแจ้งน้องเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆยินดีให้บริการพี่ๆทุกๆท่านค่ะพี่ๆขารายการนี้รายการที่29นะคะต่อไปค่ะรายการที่30เป็นพระสมเด็จปกโพ9ใบหลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆหลังพระแม่ธรณีมวยผมนะแล้วก็ด้านหลังจะมีมวลสารเครื่องรางนะคะพี่ๆตามนี้เลยนะคะรายการนี้รายการที่30ค่ะต่อไปค่ะรายการที่31นะคะรายการที่31เหรียญหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีรุ่นจิโกนะคะปี2512องค์นี้สวยงามมากๆแล้วก็มาพร้อมเลี่ยมกันน้ำแบบนี้เลยค่ะพี่ๆรับชมแล้วชอบรับชมแล้วใช่สนใจถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ด้วยค่ะพี่ขาสนใจรายการไหนโทรเบอร์แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะที่ช่องทางการติดต่อ0989275663ค่ะพี่ๆยินดีให้บริการพี่ๆทุกๆท่านนะคะต่อไปค่ะรายการที่32เหรียญหลวงปู่สุขหนุมานแบกแท่นนะคะองค์นี้สวยงามมาพร้อมเลี่ยมกันน้ำนะคะพี่ๆ EP นี้จัดโปรโมชั่นให้แบบว่าราคาแบบว่าสวยๆเลยนะคะพี่ๆ300บาทบวกปลายทาง50บาทนะคะยินดีให้บริการพี่ๆทุกๆท่านนะคะสามารถโทรเบอร์เข้ามาแอดไลน์เข้ามาสอบถามพูดคุยกันก่อนได้นะพี่ๆรายการต่อไปนะคะรายการที่33ค่ะเป็นเหรียญหล่อปั๊มนะคะหลวงพ่อโสธรพิมพ์2หน้าค่ะพี่ๆราคา300บาทสนใจถูกใจรีบแอดไลน์รีบโทรเบอร์เข้ามาได้นะคะมีแค่รายการละ1องค์เท่านั้นนะคะปิดแล้วขอรับจริงนะคะจะได้ไม่เสียสิทธิ์พี่ๆท่านอื่นนะคะรายการนี้รายการที่33ค่ะต่อไปรายการที่34นะคะรายการนี้จะเป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะพี่ๆมาแบบนี้เลยเนื้อผงองค์สวยองค์เก่านะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่34ค่ะต่อไปรายการที่35นะคะก็จะเป็นพระนาคปกนะคะแล้วก็มาพร้อมเลี่ยมพญาเต่านะคะหลวงปู่สุขนะคะพี่ๆองค์นี้ใต้ฐานใต้ท้องมีลงจานแบบนี้เลยเช้าบูชาไปนะคะใส่เลี่ยมกรอบนะคะสวยงามนะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่35ค่ะต่อไปรายการที่36นะคะองค์นี้นะคะพี่ๆเปิดในราคา300บาทนะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นิยมค่ะพี่ๆองค์นี้จัดมาแบบนี้เลยสวยมาพร้อมเลี่ยมกระเช้าแบบนี้สามารถใช้งานได้เลยค่ะรายการนี้รายการที่36ค่ะต่อไปรายการที่37 รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะพี่ๆปี 2517 นะคะ เนื้อเปียกทองพิมพ์แตงโมนะคะพี่ๆองค์นี้สวยงามมากๆเลยนะคะ สวยงามแบบนี้นะคะ เหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะพี่ๆขอคนรับได้ขอคนรับจริงนะคะ น้องจะส่งให้ทุกวันทางไปรษณีย์ไทยนะคะ น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ สนใจพระเครื่องพระบ้านแอดไลน์โทรเบอร์เข้ามาได้เลยนะคะ ที่ช่องทางการติดต่อ 098 927 5663 ถ้าหากฟังไม่ทันจดไม่ทัน ย้อนไปดูที่ต้นคลิปหรือท้ายคลิปก็ได้นะคะพี่ๆรายการต่อไปค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 38 นะคะ ก็จะเป็นพระปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีนะพี่ๆด้านในก็จะมีเส้นเกษาด้วยนะคะ สวยงามเลยสำหรับพระปิดตาหลวงปู่โตะเนื้อผงองค์สวยองค์งามแบบนี้นะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่ 38 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 39 นะคะ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะคะเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะ เนื้อทองแดงนะคะพี่ๆปี 2504 นะคะ มาพร้อมกรอบแบบนี้เลย สามารถสวมใส่ใช้งานได้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่ 39 ค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่ 40 นะคะ ก็จะเป็นเหรียญนะคะพี่ๆหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีปี 19 นะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่ 40 นะคะ เนื้อทองแดงนะคะพี่ๆสวยงามเลย มาพร้อมเลี่ยมพลาสติกกันน้ำแบบนี้สามารถสวมใส่ใช้งานได้เลยค่ะ รายการนี้รายการที่ 40 นะคะ ต่อไปรายการที่ 41 ค่ะ รายการนี้จะเป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะพี่ๆหลังยันนะคะหลวงเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วค่ะ รายการนี้รายการที่ 41 ค่ะพี่ๆรายการต่อไปรายการที่ 42 นะคะ จะเป็นเครื่องรางสิงห์สามขวัญหลวงพ่อเดิมค่ะ มาพร้อมตะกรุดนะคะผ้ายันนะคะ แล้วก็มาพร้อมตลับทองกรอบทองแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่ 42 ต่อไปค่ะ รายการที่ 43 เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลังยันสีนะคะ เนื้ออัปปากาค่ะพี่ๆองค์นี้สวยงามมากๆ เก่านิดนึงนะคะ ก็ขอคนที่รับได้ขอคนที่รับจริงนะคะ น้องจะส่งให้ทุกวันทางไปรษณีย์ไทยค่ะพี่ขารายการนี้รายการที่ 43 ต่อไปค่ะ รายการที่ 44 นะคะ ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆรุ่นแจกกรรมการนะพิมพ์หลังเตารีดค่ะ องค์นี้สวยงามเก่าแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้รายการที่ 44 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 45 รายการนี้จะเป็นพระศิวลีนะคะพี่ๆของหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ พิมพ์นี้องค์นี้เนื้อผงองค์สวยๆเลยค่ะ มาพร้อมกรอบพร้อมใช้งานค่ะพี่ๆรายการนี้รายการที่ 45 ต่อไปรายการที่ 46 นะคะ ก็จะเป็นพระเนื้อหินนะคะพี่ๆ รายการนี้จะเป็นพระแม่กวนอิมนะคะ เก่าสวยเลยนะคะพี่ๆรายการนี้นะ รายการที่ 46 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 47 นะคะ ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าปี 2466 เนื้อทองแดงนะคะ อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยค่ะพี่ๆรายการนี้รายการที่ 47 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 48 นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานพิมพ์นิยมค่ะพี่ๆก็จะมาพร้อมได้สายสิญจน์แบบนี้เลยนะคะ ผูกมาแบบนี้กันเลยค่ะพี่ๆค่ะแอดไลน์เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้นะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ เบอร์เดียวเท่านั้น ทั้งโทรและไลน์นะคะ 0989275663 นะคะ รายการนี้รายการที่ 48 นะคะ ต่อไปรายการที่ 49 เป็นล็อกเก็ตนะคะ หลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีนะคะพี่ๆองค์นี้สวยงามเลยนะคะ ล็อกเก็ตของหลวงปู่โตะนะคะ ต่อไปรายการที่ 50 นะคะ รายการที่ 50 ค่ะพี่ๆรายการนี้เลยนะคะ ก็ จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ พิมพ์ใหญ่นะคะ พี่ๆอยู่ในเลี่ยมด้านในเป็นงานถักลวดเก่าสวยกันเลยนะคะ รายการนี้รายการที่ 50 ต่อไปค่ะ รายการที่ 51 ก็จะเป็นพระขุนแผนผงพายกุมารของพระอาจารย์เป่งนะคะพี่เนื้อผงนะอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลย องค์เก่าองค์สวยนะคะ รายการนี้รายการที่ 51 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 52 นะคะพี่ๆรายการนี้จะเป็นพระปิตาหลวงพ่อแก้วเกสาโลวัดละหารไร่ปี 19นะพี่ๆเนื้อทองแดง อยู่ในเลี่ยมในกรอบแบบนี้เลยสวยนะคะ สวมใส่ใช้งานได้เลยค่ะพี่ๆรายการนี้นะคะพี่ๆค่ะ รายการนี้ก็จะเป็นรายการที่ 52 นะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆรายการที่ 53 นะคะ รายการที่ 53 เหรียญพระอาจารย์หนูนะคะพี่ๆเป็นเหรียญท่านพระอาจารย์หนูนะคะพี่ๆวัด ทุ่งแหลมกิ่งสวนผึ้งนะคะ เนื้อนี้องค์นี้สวยงามเลยนะคะ หลังหนุมานนะคะ ก็จะอยู่ในเลี่ยมพลาสติกกันน้ำแบบนี้สามารถสวมใส่ใช้งานได้เลยนะคะพี่ๆปี 2524 นะคะ รายการนี้รายการที่ 53 ต่อไปค่ะ รายการที่ 54 เป็นเครื่องรางเบี้ยแก้คุกลักถักเชือกนะคะ องค์นี้สวยงามนะคะ พี่สวมใส่ใช้งานได้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่ 54 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 55 นะคะ เป็นพระสมเด็จหลวงพ่อปานขี่ไก่หางพวงนะคะ องค์นี้เป็นเนื้อดินเผานะคะพี่ๆสามารถ เช่าบูชาได้นะคะพี่ขาสวยๆแบบนี้เลยเป็นพระเนื้อดินเผานะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะที่ชอบพระเนื้อดินนะคะพี่ๆหรือกำลังมองหานะคะ ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้เลยค่ะ รายการนี้รายการที่ 55 ต่อไปรายการที่ 56 จะเป็นเลทนะคะพี่เลทหลวงพ่อรวยนะคะ หลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะคะวัดตะโกนะ รุ่นรวยทันใจนะคะพี่ปี 2558 นะคะพี่เนื้อทองแดงอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยค่ะพี่รายการนี้รายการที่ 56 นะคะ ต่อไปรายการที่ 57 นะคะ รายการนี้รายการที่ 57 นะพี่น้องขออนุญาตปรับโหมดนิดนึงนะมีบางรายการเล็กบางรายการใหญ่นะคะรายการนี้จะเป็นพระกิ่งหลวงปู่ทวดนิ้วกระดกนะคะพี่เนื้อโลหะกับดำนะคะสวยงามเลยนะคะเป็นงานยิงเลเซอร์ใต้ฐานนะคะพี่ระบุไว้ที่ฝากล่องแบบนี้นะคะพี่หลวงปู่ทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะคะมาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะเช่าบูชาได้เป็นของฝากของขวัญได้เลยเช่นกันนะคะพี่สำหรับรายการนี้นะคะหลวงปู่ทวดนะคะ อยู่ในกล่องกำมะหยี่นะคะพี่ใต้ฐานมีเลขโค้ดประมาณนี้เลยค่ะรายการนี้รายการที่ 57 นะคะพี่รายการนี้นะคะต่อไปรายการที่ 58 นะคะรายการนี้รายการที่ 58 ค่ะพี่ขาก็จะเป็นเหรียญหล่อนะคะหลวงปู่สุขนะคะ วัดปากคลองมะขามเฒ่ามาพร้อมบัตรประกาศบัตรเกียรตินิยมนะคะพี่องค์นี้นะคะสวยงามนะคะ นี่เลยรับชมแล้วชอบรับชมแล้วใช่สนใจถูกใจนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยค่ะรายการนี้รายการที่ 58 ค่ะต่อไปรายการที่ 59 นะคะ รายการที่ 59 นะคะก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อปานนะคะพี่ๆเหรียญหลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะคะก็จะมาพร้อม สร้อยคอประคำนะคะพี่สวยงามเลยนะคะเส้นยาวนะคะสามารถใช้งานได้เลยเช่นกันค่ะเป็นสร้อยคอประคำของหลวงพ่อปานนะคะรายการนี้รายการที่ 59 ค่ะต่อไปรายการที่ 60 ค่ะพี่ๆรายการนี้เลยเปิดในราคาหลุดจองกันเลยนะคะก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะพี่ๆเหรียญหลวงพ่อสุดนะปี 17 นะคะมาพร้อมสร้อยคอประคำแล้วก็มีตะกรุดมาด้วยนะ2ดอกค่ะแบบนี้เลยค่ะพี่ๆราคาเปิดอยู่ที่300 บาทบวกปลายทาง50 บาทพี่ๆค่ะเปิดในราคาหลุดจองเลยนะคะก็ต่อไปนี้งดต่องดจองทุกกรณีนะคะพี่ EP นี้จะโปรโมชั่นให้เลยค่ะ300 บาทบวกปลายทาง50 บาทค่ะรายการนี้รายการที่ 60 นะคะน้องขออนุญาตปิดรายการนี้เป็นรายการสุดท้ายนะคะกับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์นะคะพี่ๆน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะสนใจพระเครื่องพระบ้านกับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์นะคะพี่อย่าลืมนะคะแอดไลน์โทรเบอร์เข้ามาได้เลยที่ช่องทางการติดต่อนะคะเบอร์โทรนี้เบอร์เดียวเท่านั้นค่ะ0989275663นะคะพี่ๆสำหรับวันนี้สำหรับ EP ที่ 12 นี้นะคะน้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเรามาพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะ